สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 372 แล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 372 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่1นะคะท่านเป็นชุดกรรมการนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะท่านเป็นเหรียญอาร์มพระพรหมนะคะ หรือจะเป็นรายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จเขาท่าน รายการที่6นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์7ชั้นค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข 23 24 25 นะคะ สนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาสายด่วนสายตรงได้เลยที่เบอร์ 089 192 7153 ค่ะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะท่าน เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ หากท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวัน คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่1กันค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะรายการที่1นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญอาร์มพระพรหมของท่านของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ วัดโคกมะยมจังหวัดอยุธยาค่ะท่านเป็นเหรียญปี 2528 นะคะ เหรียญสอนพระรามนะคะท่านสอนพระพรหมนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด 3 องค์ด้วยกันเลยนะคะ เป็นชุดกรรมการค่ะ รายการนี้ขอเปิดแบ่งปันที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน 1,000 บาทนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะท่าน เหรียญอาร์มพระพรหมนะคะ ของหลวงปู่ดู่ค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ เหรียญอาร์มนะคะคุณท่านพระพรหมนะคะ ท่านใดที่ต้องการนะคะคุณท่านเก็บไว้นะคะ ศึกษานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะหากันได้ยากนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยค่ะคุณท่าน มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เหรียญที่2นะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะหน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่านอยู่ในชุดกรรมการนะคะเป็นเหรียญเปลือยนะท่านยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ของหลวงปู่ดูนะคะท่าน สอน พระพรหมนะคะ เหรียญอาร์มค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ หมายเลข1นะคะแบ่งปันที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่2นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะท่านวัดป่านะคะ จังหวัดเลยนะคะปี 2514ค่ะเป็นเหรียญกลมนะคะหลวงพ่อชอบนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะท่าน รุ่นแรกนะคะ พระอาจารย์ชอบค่ะ สวยมากๆเลยนะท่านอยู่ในกล่องเก่าเดิมนะคะท่านใดปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทนะคะพระอาจารย์ชอบนะคะ ปิดให้ทันกันเลยนะคะวันนี้นะคะเหรียญสวยคมชัดค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ไข่นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะตรงนี้เป็นคราบทององค์ลงรักเดิมนะคะท่าน นี่ค่ะหาองค์สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้ได้ยากนะคะเก็บได้เก็บค่ะ องค์นี้ปิดตาปูไข่ขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้พิเศษให้กับคุณท่านเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะคุณท่าน400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะของหลวงปู่ทวดข้างบัวของท่าน และก็หลวงปู่ดูวัดสแกจังหวัดอยุธยานะคะเป็นเหรียญปี 2521ค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน หลวงปู่ทวดข้างบัวนะคะแบ่งปันที่400 บาทค่ะ ท่านใดปิดทันในวันนี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ สวยมากๆเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นรอยจานยันอักขระชัดเจนเลยนะคะ EP นี้เปิดแบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะสำหรับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันค่ะแล้วก็พิเศษให้ในช่วงเทศกาลส่ง เทศกาลลอยกระทงนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะหลายท่านก็ไปลอยกันมาแล้วนะคะท่าน องค์นี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกรายงานะคะ วัดระฆังโฆสิตารามของท่านดูหน้ากล่องนะคะ ท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะอนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นนะคะท่าน 400 บาทค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดค่ะ เป็นสมเด็จแตกรายงานนะคะ องค์นี้ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะท่านจะเห็นว่าอักขระไว้ว่าวัดระฆังโฆสิตารามนะคะ สวยๆคมชัดเลยนะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยของท่านพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ วัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองค่ะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นของท่านสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์ 7 ชั้นสวยๆของท่านองค์พระสภาพผิวพระท่านเก่าเดิมนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ขออภัยด้วยนะคะท่านมือ กล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะคะเดี๋ยวหนูปรับให้นะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญอายุยืนนะคะท่านเหรียญอายุยืนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ อายุยืนของหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคของท่านเป็นเหรียญปี 2517 นะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดเลยนะคะ เหรียญปู่ศรีอายุยืนรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน 400 บาทนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตานะคะ 400 บาทค่ะท่านจะส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่านเลี่ยมกรอบลงยานะคะ กรอบลายไทยสวยๆแบบนี้ค่ะท่าน องค์นี้นะคะขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยม แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่านใดที่กำลังมองหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ พิจารณาองค์นี้กันได้ค่ะ ขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการนี้เป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะของสมเด็จพระญาณสังวรนะคะท่านหรือหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะปี 2517 นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะองค์นี้ขอแบ่งปันที่300 บาทเท่านั้นนะคะท่าน300 บาทนะคะจัดส่งฟรีนะคะท่าน ท่านใดนะคะศรัทธาสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะเป็นเนื้อผงนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะอนุสรณ์สร้างโรงเรียนค่ะท่าน300 บาทเท่านั้นเลยนะคะ300 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะนะท่านแผ่เมตตาปลุกเสก5ไตรมาสนะคะ2518ถึง2522ค่ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้วันนี้พิเศษเลยนะคะขอแบ่งปันที่300 บาทเท่านั้นค่ะท่านเป็นสมเด็จขาโต๊ะนะคะของหลวงปู่โต๊ะนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะท่านถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะ300 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกค่ะปี 2521 นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน องค์นี้นะคะปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุด2ดอกค่ะเป็นเนื้อผงเกสรนะคะท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะ งดงามมากค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน องค์นี้นะคะ400 บาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกเหมือนกันนะคะ วัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะท่านปี2521นะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมๆค่ะองค์นี้จะฝังตะกรุดทั้งหมดด้วยกัน9ดอกนะคะท่าน9ดอกด้วยกันนะคะขอแบ่งปันที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400บาทนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะนิ้วมือท่านชัดค่ะท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน องค์นี้นะคะ400บาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะท่านเป็นกรอบเก่าโบราณกันน้ำนะคะ เลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะท่าน เลี่ยมกันน้ำนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่350บาทเท่านั้นค่ะ350บาทนะคะพระสมเด็จองค์นี้นะคะตาท่านใดวายตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะ350บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ วันนี้ขอแบ่งปันที่350บาทเท่านั้นค่ะท่าน350บาทนะคะรายการนี้นะคะคุณท่านดูใบหน้าท่านนะคะ เหรียญเก่าเดิมนะคะท่าน อาจจะมีการเหรียญสึกบ้างนะท่านเหรียญเก่าเดิมเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะ350บาทเท่านั้นค่ะวันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะเฉพาะ EP นี้นะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะท่านปี12นะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะท่าน เหรียญหน้าท่านนะคะสวยมากๆเลยนะท่านเก่าเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมใสๆแบบนี้กันน้ำนะคะ ขอแบ่งปันที่350บาทเท่านั้นค่ะ350บาทนะคะปี2512นะคะ ท่านใดนะคะโทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะคนแรกนะคะหนูพร้อมปิดการขายให้เขาท่านหนูดูตามเวลานะคะฉะนั้นปิดให้ทันกันนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะองค์นี้350บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะท่านองค์นี้เป็นเนื้อชินนะคะเป็นหล่อโบราณนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะคุณท่าน องค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะคุณท่านต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะวันนี้ขอแบ่งปันนะคะ องค์นี้ที่350 บาทเท่านั้นค่ะ350 บาทนะคะคุณท่านองค์นี้นะคะปิดตานะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ แบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะ350 บาทนะคะ เฉพาะวันนี้เลยนะคะจัดส่งฟรีค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะใบหน้าดวงตาท่านคมชัดนะคะ350 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะท่านวัดช้างให้นะคะแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน350 บาทนะคะ ท่านใดเข้ามารับชม EP ในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ ด้านหลังเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดนะคะท่านเหรียญเก่าเดิมนะคะ350 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านอายุท่าน82 ปีนะคะที่ระลึกนะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะ เป็นปี2511นะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะเหรียญนี้ขอแบ่งปันที่400 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน400 บาทพร้อมส่งค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการนี้นะคะคุณท่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะท่านวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะเป็นรูปหล่อองค์ลอยท่านนะคะหลวงพ่อเงินนะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะ350 บาทนะคะหลวงพ่อเงินนะคะด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระให้เห็นกันชัดๆนะคะ350 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะท่าน อายุท่าน77 ปีนะคะแบ่งปันที่วันนี้เลยนะคะ350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน350 บาทนะคะ EP นี้เปิดแบ่งปันให้พิเศษกันแล้วนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะเฉพาะ EP นี้ค่ะ350 บาทเท่านั้นค่ะลาผลพูนทวีนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพระครูยานวิลาสนะคะปี 2513 ค่ะอายุท่าน 92 ปีนะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านขอแบ่งปันที่350 บาทนะคะ350 บาทนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นยันอักขระท่านนะคะ350 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 23 ค่ะ รายการนี้เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านเป็นเลี่ยม3ห่วงแบบนี้นะคะ วันนี้ขอเปิดแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน350 บาทนะคะพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน350 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะพร้อมหูห่วงนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ3ห่วงแบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 24 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะสมเด็จพระญาณสังวรนะคะท่านของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะเป็นปี 2517 นะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน300 บาทพร้อมส่งนะคะท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน นี่นะคะอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ องค์นี้แบ่งปันที่300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน300 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 25 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะปลุกเสก3ไตรมาสของท่าน 2521 ถึง 2523 นะคะเป็นปิดตาปลดหนี้นะคะ องค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านนิ้วมือท่านชัดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะท่านที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะปิดตาปลดหนี้นะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่านองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะคุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 089-192-7153 จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะคุณท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะไม่มีปัญหาค่ะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะคุณท่าน แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ EP นี้เปิดแบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะ เฉพาะ EP นี้เท่านั้นค่ะคุณท่าน ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ